ฮัลโหลก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมไปแล้วนะครับรายการสวัสดีกันเองวันนี้ก็มาแปลกนะครับวันนี้มาอยู่เกม Minecraft นะครับการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับแต่แบบ ขอโทษทีโอเคกลับมาโอเคก็ มันก็คือผมรู้สึกว่าขี้เกียจอัด Total War กับBattle Station นะครับวันนี้ก็เลยมาเล่น Minecraft ซึ่งไม่ใช่ Minecraft ธรรมดานะครับเป็น Minecraft ที่ผมลง mod ด้วยความที่เป็นช่องเรานะครับมีความ ประวัติศาสตร์หรืออะไรเงี้ยเราเป็นเกมแบบย้อนยุคอะไรเงี้ยเนาะผมก็ได้ทำการลง mod เป็น mod ในด้านของ mod อารมณ์เหมือน mod ยุคกลางนะครับก็คือพวกชุดเกราะอะไรเงี้ยจะเป็นยุคกลางหมดเลยแล้วก็จะมีสุ่มพวก structure อย่างเช่นพวกบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นแบบยุคกลางเนาะก็คือจะมาเอาชีวิตรอดในยุคกลางนั้นอ้าวแหลก ก็คือจะมาเอาชีวิตรอดในยุคกลางนั่นเองซึ่งบอกไว้เลยว่าเป็นเวอร์ชัน Java ผมไม่รู้ว่า จะอัดได้ดีแค่ไหนเนาะเพราะเวอร์ชัน Java มันค่อนข้างมีปัญหากับเรื่องของ PC ยุคใหม่ๆเนาะโอเค ไปมาลุยกันเลย โอเคเรามาอยู่หมู่บ้านไหนอ๋อแล้วก็ เป้าหมายของเกมนี้ผมบอกว่าจะไม่มีได้ไหมไม่มีก็คือเล่นไปเรื่อยแต่เป้าหมายหลักๆก็คือผมจะสร้าง กองทัพเป็นของตัวเองก็คือ mod ที่ผมลงจะมี mod ที่สามารถจ้างวิลเลเจอร์เป็นลูกน้องได้ ซึ่งนี้ผมกำลังจะโดนโจรตุยตูดแป๊บหนึ่งนะ โว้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  โอเค แป๊บหนึ่งพี่ชายขอ craft อาวุธก่อน เฮ้ย ใจเย็นดิขาหักเลยอีเวน ตายซะ โอเค ขาหักเลยเวนแล้วเราไม่ต้นเกมยังไม่มียารักษา ไม่เป็นไร ก็คือผมลง mod เป็น mod bandage ก็คือ mod ที่แบบทำให้การเจ็บสมจริงเนาะ โอเคซึ่งมันจะทำให้เกมลำบากขึ้นนี่แหละ โอเคถ้าผมเปิดแบบนี้มันจะไปฟันแบบไหนโอเคเป็นฟันแบบนี้โอเคมีโจรตัวเดียวเหรอ โอเคมีโจรตัวเดียวก็ตัวเดียว ประเด็นคืออยากได้เตียง ได้อะไรสักหน่อย อ๋อมีแคมป์ตรงนี้ก็ว่าอยู่มันมาจากไหนแคมป์โจรนะ ขออนุญาต loot ว้าวโอเค ซึ่งผมบอกเลยว่าผมจะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เน้นลงเหมืองนะครับเพราะว่าจะเน้น เป็นแบบว่า คือผมลงไปทางด้านของเป็น mod เนี่ยนี่ด้านหน้าจะมีปราสาทใช่ไหมคือถ้าเก่งพอสามารถแบบ บุกยึดแล้วก็ loot ปราสาทเอาได้เป็นพวกทองพวกเหล็กพวก ในทางด้านของ ชุดเพชรอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ถ้าจะลงเหมืองจะต้องไปขุดแร่เฉพาะเท่านั้น โอเค หรือไม่ก็ โอเค ปัญหาคือผมเห็น ศัตรูหนึ่งตัว ศัตรูอยู่หนึ่งตัว โอเค โอเค เปิดโหมดต่อสู้ เฮ้ยเมื่อกี้มาแล้ว no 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 มาดิ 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 เอ้า เฮ้ยแล้วโดนอะไรอ่ะแคทโอ้โอ้โดนโดนโดนโอ้ยโอ้ยธนู โอ้โยโยโย แปะ ผมแค่ ชาวบ้านไร้พิษภัย เอง ขอม้าได้ไหม ขอม้า อย่าบล็อกดิ โอ้หัวแตกเลยเหรอ โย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  วิ่งวิ่งวิ่ง คือเราจะไปใกล้เมืองมันมากไม่ได้ด้วยเพราะมันมี ธนู ขอรูดม้าหน่อยอย่างน้อย โอเค โอเคม้าเลือดได้อยู่ม้าเลือดได้อยู่ ม้าไม่ยอมให้เราขี่วะ อย่างน้อยถ้าเราได้ม้าเราจะไปที่อื่นได้ โอเคโอเค ขออนุญาตยึดม้ายึดม้าหน่อย เราจะได้ย้ายพื้นที่ เรายังไม่พร้อมสู้หรอกตอนนี้ โอเค ต้องไปไล่รูดพวกแคมป์โจรเพื่อหาของเป้าหมายตอนนี้คือหาโอ้ยไอเวน ขี่ได้ทีอ่ะ โอเคได้ละ โอ้มีป้อมอยู่ด้านบน มีทั้งบนทั้งล่างเลยเวนเอ้ย คือถ้ายึดได้อะมันจะได้ของดีแต่ทหารเฝ้ามันโหดอะดิก็อยากได้ของอยู่นะ โอเคมันมีทหารเฝ้าปราสาทอยู่ รีบวิ่งผ่านมันเป็นทหารธนูไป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  ค่อยมายึดเดี๋ยวค่อยมายึดคืน เดี๋ยวค่อยมาตี What โดน damage เหรอมาโดน damage no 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 อย่าทำม้าอย่าทำม้าไม่เอา คือเมืองพวกนี้มัน spawn ได้ทุกที่ โอเคเราไม่มีปัญหาเราไปที่อื่นเฮ้ยหมู่บ้านเหรอ บ้านฮะเจอหมู่บ้าน ว้าว that's nice โอเคโอเคโอเค ขออนุญาต loot นะครับ โอเค ขอดูซิว่าเมืองนี้มีทหารให้จ้างไหมน่าจะมีทหารให้จ้างทุกเมืองเมืองละคนเป็นขั้นต่ำถ้าจำไม่ผิดจะเป็นทหารติดตามของเราคือเราจะกดตัว R เนี่ยมันจะมีเป็นทางด้านของอันนี้เราสามารถสร้าง faction ของเราได้ซึ่งผมคิดว่าน่าจะ bug โอเคค้างโอเค เอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งกับ feature เมื่อกี้เลย feature สร้าง faction มันเอาไว้สำหรับแบบว่าเล่นหลายคนมันต้องสร้างเป็นฝ่ายตัวเองไม่เป็นไร ขอหาดู ของให้ปล้นหน่อย พอดี เป็นนักเดินทางมันก็ อยากได้ ในด้านของของเหมือนกัน โอเค เฮ้ยขอนอน thank you ผมก็อาจจะทำเป็น รถลาก กับม้าเราน่าจะเข้ากันได้ดีอยู่ ในการออกผจญภัย นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว supply cart ทำล้อแล้วก็ ทำ เป็นกล่องโอเคเราต้องตัดไม้อะไรเพียบเลยโอ้ม้าอยู่นี่ ไปเลยลูกพ่อลุยกัน ไปหมู่บ้านข้างหน้า โอเคเฮ้ยด้านนี้มีเหมือง ตรงนี้มีเหมือง มีเหมือง มีเหมือง ต้องมีของให้ loot โอ้ถ่าน หินโอเค loot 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 อยากได้เชือกอะม้ามันเดินสนุกสนานมากเลย โอ้เราขุดถ่านได้ มีหีบ โอ้สวัสดีครับ อันนี้เป็น NPC ฮะ เป็น NPC ให้ quest มันจะแบบสุ่ม quest มาให้ โอเค ซึ่งของที่มันให้มันผมไม่รู้ว่าดีไหม ไม่อยากทำขี้เกียจ ขออนุญาต loot เตา โอเค นี่มีกรง ขออนุญาต loot ถ่าน โอเค chest กล่องเอามา จะได้ไม่ต้อง craft เพิ่ม โคตรเคิร์นเลยใช้ pickaxe ทุบกล่องเนี่ย โอเค ทุบข้าว loot ฮะ loot ได้หมด โจร จะได้ไม่ต้องเปลืองถ่าน แต่เราก็เจอลาวาตรงนั้นแล้วเราตักเลยก็ได้นะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาไว้ก่อน โอเค เราต้องไปในป่าข้างหน้า เพื่อที่จะไปหา ต้นไม้ตัดแล้วก็ฟาร์มทำที่รถเข็น โอเค เจอ ซากศพ โพสท่ายากตรงนี้ อุ้ยอุ้ย ผมก็ไม่นึกว่ามันจะคืนชีพ ได้ด้วย
Narrator, you died.
อ้า
Use mouse cursor, narrator, narrator, narrator,
กดผิด ถ้ากด combat มันจะกลายเป็น
off.
มาเป็นอย่างนี้ ถ้ากดวิ่งกับกด อันนี้มันจะเปิด narrator ตกใจหมดในเวน เคมาเรายังอยู่ แต่ของเราไปไหนแล้ววะโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเคโอเคโอเค โอเค เก็บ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  alright มาลูกพ่อ ไปลุยกันต่อ อย่าไปขุดศพอย่าไปขุดศพมั่ว โอเค กดเล็กกดใหม่ โอเค น่าจะพอแล้วมั้ง ไม้ 45 บล็อก ใกล้มืดด้วย ม้าเราอยู่ไหนวะมาอยู่นี่ โอเค ของเราก็ใกล้เต็ม ต้องมีด่วน ทุ่ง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 ซาฮูระ โอเค เอ้ย ต้องเป็น2ล้อสิ โอเค หีบหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ เป็นไม้ปะ โอ๊ะผิดต้องเป็นไม้อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ แล้วก็ล้อ2แล้วก็หีบ2 yeah supply cart เรียบร้อยฮะ เอาไว้ขน supply กด shift โอเค ไว้ขนของได้ ใส่กางเกง ขนของขนของ โอเคใส่ไปก่อนเลยพวกไม้พวกหินพวกอะไรอย่างงี้ ไอ้ดอกไม้นี่ไร้ประโยชน์วางไป เตียงอยู่กับตัวขนมปังอยู่กับตัวโอเค ไปผจญภัยกัน attach กับม้าโอเค นบเอ้า เลื่อนหาย เวน โอเคมา ต้องคอยเช็คตลอดฮะ โอเคจอดนอนก่อนดีกว่า เอ้ยม้าเวลามีเลื่อนอยู่มันไม่เดินด้วยว่ะเจ๋ง โอเค ห้ามตายเด็ดขาดถ้าตายนี่ กระจุยกระจายแน่นอน ลงน้ำดีกว่าไหมเก็บมันเก็บ cart ได้ไหมแบบว่าเก็บของใน cart แล้วก็ เก็บของใน cart ใช่ไหม ก็ถูก cart โอ้ได้ โทษทีว่าม้า เป็นอิสระแล้วไป let's go ว่าเดินเรือน่าจะดีกว่า เดินเรือน่าจะดีกว่าผมทิ้งกล่องนี้ไว้นี่เลยไม่พก2อันแน่นอน โอเค จะไปหาเมืองหาหมู่บ้านโอเคเดินเรือดีกว่า โอเคด้านหน้ามีปราสาท something ซึ่งบุกไหมน่าสนใจเพราะว่าเป็นบ้านหลังเป็นปราสาทเล็ก เราน่าจะบุกได้เป็นเหมือนป้อมปราการเฉยๆใช่ไหม ไม่ได้เป็นปราสาทใหญ่เนาะน่าจะเป็นแค่ป้อมปราการโอเค ก็ก่อนเตรียมบุกก็ต้องทำนี้ก่อนโอเค แล้วก็อันนี้วางแล้วก็ ทำหีบหน่อย แล้วก็เฟอร์แนนซ์ เอามาทำโล่ ทำโล่ทำโล่ โอเค แล้วก็อาวุธใช้เป็นขวาน Attack 9 Damage ไม่ชนเกาะโอเค ขวานน่าจะดีกว่าโอเคมาขอให้พระเจ้าอวยพรฮะ May the Christ be with you ฮะ roleplay ยุคกลางฮะ เราต้องเชื่อมั่น ใน Jesus Christ เอาเป็นขนมปังแล้วกันโอเค let's go ตั้งชีวอก่อน โอ้ยโจมตีมาตรงไหนวะ เอาด้านบนด้านบนกำแพง อุ้ย มันล่อเราหัวแตกตลอดเลยวะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยใจเย็น เพราะว่าระบบ combat แม่งไม่ work ละ โอ้โหโดนยิงตีน ขอเป็นระบบปกติกัน ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวมันไม่ยิงตอนนี้ขาเราหักเราวิ่งหนีมันไม่ได้แน่อย่างนี้ไหมมีพลหอกตรงนี้หนึ่งตัว อย่าเข้ามา โอเค โอเคมีตัวเฝ้าตัวหนึ่ง อย่าเข้ามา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 พี่ชาย ออกไปอย่านะเว้ย โอเค เปิดประตูเล่นเลย ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ธนูเบิ้ลเลย อุ้ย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  โดนตัวโอโอโอเอืออ้วก โว้โว้โว้ อุ้ยมีพลโอ้โหอีเวนเอ้ย มาดิ มา อยู่ไหน มาดิมาดิเฮ้ยใครสั่งใครสอนให้มันกดป้าย อุ้ยอุ้ยหนาไอ้นี่หนาไอ้นี่หนา หนาเหรอหนาเหรอหนาเหรอ หนาเหรอ อุ้ยหนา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  โอเค เอ้ยอย่าเข้ามา เฮ้ยห้ามไปทางนั้นพลธนูมันอยู่ โดนยิงทีเดียวตายแน่ อุ้ยตายเอ้าอยากได้ของครับ ผมอยากได้ของ ให้ผมเถอะโล่ผมหายพี่ กินโล่ผมเหรอ พี่เอาโล่ผมไว้ไหนเอาเจอละ ขอไม้ด้วยพี่ pickaxe ด้วย โอเค หรือเมื่อกี้ที่เราตีเบาเพราะเราเจ็บกลางลำตัว เซอร์ไพรส์ อุ้ยอู้โดนตัวอีกแล้วนัวซีอีกแล้วฮะเอาให้คุ้มหน่อยนะเฮ้ยหน้าไม้โอเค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 เลยโอเคเลยโอเคเลยมีไหมไปตรงนี้หนึ่ง โอเคโอเค reloading เล่นระยะเล่นระยะยายายา โอเคเล่นระยะเล่นระยะโอเคโอเคโอเค ยิงโอเค พี่ชายใจเย็นใจเย็น โอเค thank you แยงมุมแยงมุมของดี ไม่ได้เอาดาบมา โอ้ mining fatigue 3โอ้ย iron saber ว้าว ไม่ได้เกราะม้าเกราะเหล็กม้ารองเท้า โอเคโอเค อยากขุดแดงมุมมากแต่ ไม่ได้จะมีอีกไหมเนี่ยด้านบนเนี่ย โอเคตรงนั้นหนึ่ง โอเคโดน ขอหัวเน็ตอ้าว โอ้โหแล้วมันเฝ้าของอย่างนั้นจะเอาได้ไหมนี่ โอเค เดี๋ยวพี่ชาย จะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม มาดิ เก่งจังเลยเก่งจังเลย อีเวนแค่เราเกิดใหม่เราขุดแยงมุมได้ เจ๋งด้านบนมีใครไหมอุ้ยอุ้ย โอ้โหหัวกูอีกแล้วอีเวน มันเล่นหัวหรือตัวว่าตัวกระจายเลยเนี่ย โอ้พี่ชายแคมป์พี่ชายแคมป์ พี่ชายแคมป์โคตรเชี่ยเลย ต้องจะสู้ยังไงเนี่ยหมัดมวยไหมไม่ได้เป็นมวยด้วย ไม่เป็นมวยนะเป็นมวยนะเป็นมวยเป็นมวยนะเป็นมวยนะเป็นมวยนะ หีบ โอ้อาหารโอเคโอเคก็ถือว่าได้อยู่ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะเล่นแนวไม่ขุดเหมืองนะครับเน้นแนวแบบไล่ตีไล่ สู้เอาโพสต์ไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่สามารถแบบสร้างกองกำลังได้แล้วสร้างหมู่บ้านอะไรอย่างนี้เองได้ก็จะเริ่มขุดเหมืองเพื่อแบบมัน หาเรื่องตายเพราะว่ามันจำเป็นที่ว่าถ้า มีหมู่บ้านมีกองกำลังของตัวเองปุ๊บเราต้องหาชุดให้พวกมันใส่ แล้วมันจะลำบาก เป้าหมายของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากใช้ horn raid นะครับเป็น horn raid แบบใหม่ของ mod โดยเฉพาะ ที่มันจะเรียกกองกำลังมาเยอะมากผมอยากเห็น Epic Battle ของกองกำลังของผมกับอีกฝั่งเนาะก็คือ ตอนนี้เอาง่ายๆเหมือนผมเล่น Mount and Blade but Minecraft อยู่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วให้ loot อันนี้ลงไปข้างล่างเรา loot หมดแล้วเนาะ อู้ยังไม่หมดโอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วว้าว วิ Frost Walker ฮะ ของดี Projectile Protection เปิด Copper เหมือนมันให้แร่ทุกอย่างของอันนี้เลยเนาะ ดี ถือว่าดี เออหรือว่าเราจะหยุดพักตรงนี้ก่อน ไม่ใช่หยุดคลิปนะหมายถึง หยุด แคมป์ตรงนี้ก่อนจัดการเรื่องของ ว่า1 2 3โอเค ผมอยากได้ Blast Furnace ในการ craft ชุดเกราะ Half Armor โอเคมันต้องใช้ Steel ที่ต้องเผาจาก Blast Furnace เท่านั้น ซึ่ง Half Armor จะสามารถต่อยอดเป็นเกราะประเภทอื่นได้ แล้วผมอยากได้หอกด้วย Spear ผมเป็นสาย spear spear เกมนี้ถ้านั่นอาจจะค่อนข้างดี spear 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 ของ Epic Fight เหรอ Epic Fight ถ้า spear ของ Epic Fight จะเป็นอันนี้ Spear Hammer Spear Soldier Spear Copper Spear มีแค่ spear ธรรมดาเหรอ อันนี้ต้องเผาอีกรอบหนึ่งถ้าจำไม่ผิด โอเค ขอดู spear หน่อย เหล่าเซตอาวุธ มันคือ Russerer อันนี้คืออะไรอะ ง้าวอารมณ์เหมือนง้าวโอเค อันนี้คือ pike หอกยาวเป็น two hand ถือโล่ไม่ได้ ก็น่าจะ spear ธรรมดาแหละ spear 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 ธรรมดาครับไม่ยากอยากได้ spear ประเภทแทงผมลืมไปแล้วว่า spear ประเภทแทงมันอันไหน โดรุ antique Tiari Spear อันนี้ของโรม โอเค Steel Rogota Wing Steel Wing โอเค ขอ spear ปกติอะ spear นี้ละมั้ง น่าจะต้องอันนี้แหละ เป็น Iron Spear เรามี spear ประเภทอื่นไหม มี Bone Ball Spear Short Spear Drug Spear Refine Spear อันนี้ไม่ได้เกิดจากการ craft น่าจะเกิดจากการ loot Stone Spear Iron Spear อ๋อ Lead Spear Aluminium Spear เอาเป็น Iron Spear ก่อนต้องทำดาบหนึ่งเล่ม ไม่ต้องมี Furnace เนาะ Furnace ผมจำวิธี craft ไม่ได้อะ Blast Furnace Blast Furnace โอเค ขอทำ spear ก่อน ก่อนไปทำอย่างอื่น spear spear โอเค ถ้ามี spear ถ้ามีหอกเราก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น หรือเปล่า ขอดูซิ เป็นหอกแบบแทงฮะ ดีดีดี ของดีเลยนี่ โอเค ผมเล่นเกมไหนผมเป็นสายหอกอยู่แล้ว ไม่รู้ดิ ผมไม่ชอบใช้ดาบมันระยะใกล้ไป โอเค ได้ spear แล้วต่อไปก็ half armor ซึ่ง half armor เราต้องเกิดจากการเผาเหล็กให้กลายเป็นทางด้านของ steel โอเค ในนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ครับหมวกสิ หมวกดีๆอ่ะ หมวก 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 อันนี้ locational อันนี้เกิดจากหมวกนี้ kettle hat ก็ดี แต่ craft half armor ก่อน half armor ใช้เหล็ก1 2แล้วก็ steel plate 2โอเค ใช้ steel plate 2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ yeah เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะ เริ่มมีเกราะใส่ แต่ก็ถือว่ากันตัวได้นะ ถือว่ากัน <laughs> ถือเอามากันตัวหน่อย โอเค chest plate เขียนผิด chest plate locational armor ไม่ดีเท่า diamond หรอก แต่เราจะเล่นแนวยุคกลางฮะ เราต้องใส่แบบอย่างนี้ helmet ถ้าจะดีอันนี้ใช้น้อย จะเป็น bar boot helmet ซึ่งเอาไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้ เอาครับอันนี้ก่อน พอไหมพอดีเลยว่ะ เหลืออันหนึ่ง โอเค โอเค โอเคฮะ ได้ชุดเกราะเรียบร้อย ได้หอกเรียบร้อยฮะ โอเคฮะสำหรับ part นี้ยังจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ เป็นกำลังใจสำหรับเกมMinecraft นะฮะ ก็คือ มาแบบชิลๆเลยเป็น Minecraft แบบยุคกลางนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ก็กดแชร์นะครับ หรือว่ากด subscribe ด้วยก็ดีนะครับ หรือว่าสมัครสมาชิกได้นะครับ ขั้นต่ำเพียง35 บาทนะครับ และต้องขอบคุณคุณ Queen Beta แล้วก็คุณหนองไม้สำหรับสมาชิก 35 บาทนะครับ หรือว่าคุณศึกฝึกหัดนั่นเอง และก็คุณนาโออิรินะครับสำหรับคุณศึกชำนาญการ ที่จะหลู่เรท80 บาทนะครับ ก็ถ้าใครสมัครสมาชิกจะได้สิทธิพิเศษในด้านของแบบว่า จะได้ดูคลิปก่อนใครเนาะโอเค ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้ะ